โดรนการเกษตรมันเกี่ยวอะไรกับกองทัพภาคที่สอง นี่คือเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในเพจกองทัพภาคที่สองนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะลบโพสต์นั้นออกไปแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าก็ยังคงเป็นกระแสเป็นประเด็นให้ได้พูดถึงกันในวงกว้างค่ะย้อนให้ฟังนิดนึงนะคะเผื่อใครที่ไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะคือเพจกองทัพภาคที่สองเนี่ยได้โพสต์โครงการออกพันธบัตรดิจิทัล สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาซึ่งคิดเป็นเงินไทยหนึ่งล้านล้านบาทค่ะ คือโครงการนี้มันเกี่ยวข้องกับการออกพันธบัตรดิจิทัลอะค่ะเงินนี้เอาไว้ลงทุนเพื่อที่จะไปซื้อโดรนการเกษตรโดรนการเกษตรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกองทัพภาคที่สองเอ๊ะที่สองที่คนงงแล้วก็สงสัยก็คือว่าจำนวนของโดรนที่ซื้อค่ะคือซื้อเป็นล้านลำเลยนะคะมีการแบ่งด้วยนะคะ ห้าแสน ลำแรกเนี่ยไปซื้อจากสหรัฐอเมริกา ห้าแสน ลำหลังไปซื้อจากประเทศจีนและการลงทุนหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่สูงมากเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเอ๊ะค่ะคือชื่อของที่ปรึกษาเกียรติมศักดิ์นะคะมีชื่อของพลเอกอุทัยชินวัตรท่านนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณทักษิณชินวัตรนะคะมีชื่อของพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอ่ะท่านนี้เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพกุ้งแล้วก็มีชื่อของพลเอกดรัณยุทธวงศ์สุขแล้วก็คุณโทนี่หว่องแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันไม่สงสัยเท่ากับว่าการลงทุนซื้อโดรนเพื่อการเกษตรมันเกี่ยวอะไรกับทหารทำไมทหารจะต้องมารับผิดชอบด้วยซึ่งล่าสุดนะคะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกต้องออกมาพูดค่ะบอกว่าได้ตรวจสอบรายละเอียดไปที่กองทัพภาคที่สองแล้วแล้วก็ได้รับการยืนยันนะคะว่าการพบปะที่ผ่านมามันเป็นเพียงการรับฟังข้อมูลโครงการและรับฟังข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับหน่วยเท่านั้นซึ่งจากข้อมูลทั่วไปของโครงการเนี่ยมีข้อสังเกตในเบื้องต้นคือใช้วงเงินสูงใช่ค่ะ และมีความจำเป็นหรือเป็นความต้องการจริงๆของเกษตรกรหรือไม่อืมจึงทำให้ต้องมีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของโครงการรวมถึงประโยชน์ที่กำลังพลหรือประเทศจะได้รับอย่างเป็นรูปธรรมแม้ว่าสิ่งที่บริษัทเสนอให้กับกองทัพภาคที่สองจะมีเพียงเฉพาะการฝึกอบรมเพิ่มทักษะความรู้ให้กับกำลังพลก็คือเหมือนกับว่าพอซื้อดีลอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการอบรมในเรื่องของการใช้โดรนนะคะแล้วก็การให้ความรู้ของกำลังพลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอดูผิวเผินเนี่ยท่านบอกว่าเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นแนวบวกนะด้วยการที่มันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการกับหน่วยงานเอกชนเนี่ยมันสามารถทำให้ถูกมองไปได้หลายมุมโดยเฉพาะกับกองทัพภาคที่สองนะคะซึ่งก็เป็นที่สนใจของประชาชนมากในช่วงนี้ พลเอกวินไทยกล่าวเอาไว้แบบนี้นะคะซึ่งท่านก็ย้ำค่ะว่ายังไม่มีการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ กองทัพบกจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในทุกด้านอย่างรอบคอบก่อนที่จะพิจารณาดำเนินการใดๆต่อไป อ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงเพราะว่ากลายเป็นเป้าของการโจมตีของคนที่มีคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมอีกแล้วครับท่าน